เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
นะครับจำนวนจริง x ที่สอดคล้องกับสมการ สี่ ยกกำลัง x บวกด้วยหนึ่งส่วนสองบวกกับสองยกกำลัง x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์มีค่าอยู่ในช่วงใดต่อไปนี้นะครับ สี่ ยกกำลัง x บวกด้วยหนึ่งส่วนสองนะครับบวกด้วยสองยกกำลัง x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์เนาะ ข้อนี้นะครับเป็นเป็นโจทย์นะครับเกี่ยวกับเลขยกกำลังเนาะ เวลาเราเจอโจทย์เลขยกกำลังเนี่ยเราต้องพยายามนะครับ พยายามทำฐาน ให้เท่ากันก่อนเนาะ โดยเฉพาะตัวที่มันสามารถจัดต่อได้อะเราต้องพยายามตัดให้มัน อยู่ในรูปแบบที่ง่ายที่สุดเนาะอย่างเช่นสี่อย่างนี้เนี่ย เราต้องทำให้มันอยู่ในรูปที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับก็คือสี่เนี่ย เรารู้ว่าสี่มันคือสองยกกำลังสองถูกไหม ทั้งหมดนี้นะครับยกกำลังด้วย x บวกด้วยหนึ่งส่วนสองเหมือนเดิมนะครับ สองยกกำลังสองก็คือสี่เนาะ ตัวนี้ x กำลังบวกหนึ่งส่วนสองก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ บวกด้วยสองยกกำลัง x ลบด้วยหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น กำลังนะครับซ้อนกันเนาะ เราก็จะใช้สูตรตัวนี้ครับ a ยกกำลัง m นะครับทั้งหมดยกกำลัง n นะครับจะเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณด้วย n นะครับสูตรนี้ใช้บ่อยเนาะหลายข้อแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเราก็เอา สองมาคูณกับตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเท่ากับนะครับสองยกกำลังสองคูณกับ x บวกด้วยหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ บวกด้วยสองยกกำลัง x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์เนาะ สองตัวนี้กระจายเข้าไปได้เนาะกระจายเข้าไปคูณนะครับได้เป็น สองยกกำลังสองคูณกับ x ได้เป็น สองเอ็กซ์ นะครับบวกด้วยสองคูณกับหนึ่งส่วนสองนะครับ ก็คือสองส่วนสองเนาะเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับ ทั้งหมดบวกด้วยสองยกกำลัง x ลบออกด้วยหนึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์ นะครับ แล้วก็ นะครับเราจะเห็นว่า ตัวนี้เนี่ยมันเป็นฐานสองเหมือนกันละ มันเป็นฐานสองเหมือนกันละ เราเลยจะทำการนะครับแยกไอตัวบวกหนึ่งตรงนี้เนี่ยออกมานะครับเพื่ออะไรเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เขียนให้ดูเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าใจนะครับ สองยกกำลัง สองเอ็กซ์ บวกด้วยหนึ่งถูกไหมจริงๆอ่ะมันคือสองยกกำลัง สองเอ็กซ์ แล้วก็คูณด้วยสองถูกไหมเพราะว่าสองมันคือสองกำลังหนึ่งนะครับคูณกันเลขชี้กำลังจากบวกเนาะก็ได้เป็น สองเอ็กซ์ บวกด้วยหนึ่งนะครับ อันนี้เราแยกออกมานะครับ ทั้งหมดบวกด้วย สองเอ็กซ์ ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า นะครับ ตัวนี้ สองกำลัง x ถูกไหมส่วนตัวด้านหน้าเป็นสองกำลัง สอง เอ็กซ์ เนาะที่เราแยก สองตัวนี้ออกมาเนี่ยเพื่อให้เกิดสองกำลัง สอง เอ็กซ์ นะ ที่เราแยกนะครับเพราะว่า ตัวนี้เราสามารถมองเป็น a ใหญ่ได้ครับ ส่วนสองกำลัง สอง เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเป็น a กำลังสองนะครับ เรากำหนด a เท่ากับสองกำลัง x ถูกไหม สองกำลัง สอง เอ็กซ์ ก็เลยเป็น a กำลังสองได้เลยเนาะ ที่เราแยกหนึ่งตัวนี้ออกมาก็เพื่อเหตุผลนี้แหละครับเพื่อให้เกิด a กำลังสองขึ้นมานะครับ หลายข้อที่เป็นเกี่ยวกับสมการเลขยกกำลังเนี่ยใช้เทคนิคประมาณนี้นะครับ แยกให้มันเขียนในรูป อย่างนี้ได้นะครับ ก็เป็นสองคูณด้วย a กำลังสองเนาะเป็น สอง เอ กำลังสองบวกด้วยตัวนี้คือ a ลบด้วยหนึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับตัวนี้เราก็ทำการแยกตัวประกอบครับ แยกตัวประกอบเนาะ ก็เราจะแยกได้เป็นนะครับ a บวกหนึ่งคูณกับ สอง เอ ลบด้วยหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ ต้องแยกตัวประกอบเนาะ ลองเช็คดูก็ได้ครับ a คูณ สอง เอ ได้เป็น สอง เอ กำลังสองนะครับ a คูณกับลบหนึ่งนะครับ a คูณ สอง เอ ได้ สอง เอ กำลังสอง a คูณลบหนึ่งได้ลบ a นะครับหนึ่งคูณ สอง เอ ได้บวก สอง เอ เนาะหนึ่งคูณกับลบหนึ่งได้เป็นลบหนึ่งนะครับจะเท่ากับ สอง เอ กำลังสองลบ a เจอ สอง เอ ได้เป็นบวก a นะครับลบหนึ่งเหมือนเดิมเนาะ ก็จะเท่ากับตัวนี้นะครับแสดงว่าเรา แยกถูกต้องแล้วเนาะ ซึ่งเราจะได้ว่านะครับ a บวกหนึ่ง คูณ สอง เอ บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ถูกไหม ก็แสดงว่าแต่วงเล็บแต่ละวงเล็บนะครับจะเท่ากับศูนย์เนาะก็คือ a เท่ากับลบหนึ่งหรือลบหนึ่งส่วนสองนะครับ ซึ่ง a เนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่โจทย์อยากรู้ถูกไหมเพราะว่าในโจทย์เนี่ยมันไม่มีตัว a มาเกี่ยวเนาะตัว a เนี่ยเป็นสิ่งที่เราสมมุติขึ้นมาเองนะครับว่ามันเท่ากับสองยกกำลัง x นะครับ ว่า a เท่ากับสองกำลัง x เราก็เลยต้องเอามาแทนกลับครับ ว่าตัวนี้ a นะครับก็คือ สองยกกำลัง x นะครับ a ก็คือสองยกกำลัง x เนาะ แสดงว่าสองยกกำลัง x เท่ากับลบหนึ่งหรือลบหนึ่งส่วนสอง นะครับ อ้อตัวนี้พี่เขียนผิดนะครับต้องเป็น สอง เอ ลบหนึ่งถูกไหมพี่ลอกมาผิดเนาะ สอง เอ ลบหนึ่งนะครับตัวนี้เนาะ สอง เอ ลบหนึ่งนะครับ a ก็ต้องเป็นบวกหนึ่งส่วนสองเนาะเพราะว่า เราจับตัวนี้เท่ากับศูนย์เนาะ สอง เอ ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ ย้ายหนึ่งไปบวกเนาะเป็น สอง เอ เท่ากับหนึ่ง ได้ a เท่ากับหนึ่งส่วนสอง นะครับ เนาะ แล้วก็เลขยกกำลังนะครับค่าจะเป็นบวกเสมอถูกไหม แสดงว่าเป็นลบหนึ่งเนี่ยเป็นไปไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าฐานน่ะ ฐานมันเป็นจำนวนจริงบวกเนาะเป็นสอง สองยกกำลังอะไรก็ตามเนี่ยค่ามันก็ต้องมากกว่าศูนย์อยู่แล้วนะครับมันต้องเป็นค่าบวกแน่นอนเนาะ แสดงว่าค่าที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือหนึ่งส่วนสองค่าเดียวนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าใครแม่นเนี่ย ก็ตอบได้เลยนะครับว่า x จะเท่ากับลบหนึ่ง นะครับเพราะว่ามาจากสูตรตัวนี้ครับ a ยกกำลังลบ n มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วย a ยกกำลัง n นะครับ ถ้าเป็นสองยกกำลัง ลบหนึ่งเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยสองยกกำลังหนึ่งเนาะเท่ากับหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ แสดงว่าตัวหนึ่งส่วนสองเนี่ย หนึ่งส่วนสองเนี่ยครับมันมีค่าเท่ากับสองยกกำลังลบหนึ่งนะครับ ก็คือ ถ้าเจอยกกำลัง นะครับติดลบเนี่ย เราเอาลบออกแล้วก็แปลงเป็นเศษส่วนได้นะครับเนี่ย กำลังลบ n เนี่ยเราแปลงเป็นกำลัง n เนาะแต่ว่าย้ายไปอยู่ที่ส่วนแทนนะครับ แล้วก็เทียบตัวนี้ได้เลยครับฐานสองเหมือนกันเลขชี้กำลังก็ต้องเท่ากันด้วยนะครับก็เลยได้ว่า x เท่ากับลบหนึ่งนั่นเองนะครับ ได้ x เท่ากับลบหนึ่งเนาะ โจทย์ถามว่าจำนวนจริง x ที่สอดคล้องเนี่ยอยู่ในช่วงใดต่อไปนี้เนาะแล้วก็มาดูว่า x ลบหนึ่งอยู่ในช่วงไหน นะครับ ก็เช็คดูครับข้อช้อยที่หนึ่งนะครับ เปิดลบสี่ถึงปิดลบสองนะครับลบหนึ่งจะมากกว่าลบสองถูกไหม ลบหนึ่งจะไม่ได้อยู่ในช่วงนี้นะครับ ลบหนึ่งจะอยู่ฝั่งถัดไปจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ช้อยที่สองนะครับจะเป็นคำตอบได้เลยเนาะเพราะว่า x เท่ากับลบหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างลบสองกับศูนย์นะครับเลยตอบช้อยที่สอง นั่นเองนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างนี้ รู้อย่างนี้แล้วก็ดูคลิปความรู้ดีๆก่อนใครเลยนะคะ